สวัสดีครับพบกับช่องบอลตะโกลาเลสซิ่งนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนการ เปลี่ยน ไส้กรองอากาศของ cbr สามร้อย นะครับ ตัวเจนกระต่ายนะครับ ตัว ตัวเดียวกับของตำรวจนะ ขั้นแรกแล้วก็ถอดเบาะนะ ถอดเบาะตรงนี้นะครับ ถอดเสร็จแล้วก็จะมี น็อตหกเหลี่ยมนะครับ หกเหลี่ยมเบอร์เบอร์ห้านะครับ เบอร์ห้าหรือเบอร์หกนี่แหละ แล้วก็ถอดสองตัวนะครับหกเหลี่ยม พอถอดเสร็จก็เบาะก็จะออกมานะครับ แล้วก็สังเกตเห็นใต้ถังนะครับ ใต้ถังจะมีแบบหน้าตาแบบนี้นะ แล้วก็ใช้ไขควงนะครับสองตัวถอดออกมานะ นี่ จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ แล้วก็ข้างในมันจะมี มีเป็นเงี้ยงตรงนี้นะครับ เงี้ยงสองอัน เรากดลงไปแล้วก็จะเป็นแผ่นออกมาแล้ว ผมทิ้งไปแล้วตอนนี้ เดี๋ยวผมจะ ใส่ให้ดูนะครับ นี่นะครับคือ พอเราใส่เลยนะใส่เข้าไปครับเหมือนเดิมที่เราถอดออกมานะ กดตรงนี้เข้าไปนิดนึงนะให้มันเข้าล็อก แล้วก็ปิดฝานะครับ ปิดฝา นี่แล้วก็ขันน็อตสองตัวนะครับ แล้วก็ ใส่เบาะแล้วก็ขันน็อตเบาะนะครับ ปิดเบาะที่เรียบร้อยนะครับ นี่ก็เสร็จแล้วสำหรับการเปลี่ยน กรองอากาศของ cbr สองร้อยห้าสิบ อาร์ สามร้อย อาร์ นะเป็น แบบเดียวกันนะครับ เปลี่ยนแบบเดียวกันเลยนะ แล้วก็ตัวนี้ผมก็จะทำไป นิดหน่อยนะครับ เดี๋ยว สีอะไรมาก็ซีดนะ ผมก็เลย พ่นไปนิดหน่อย เดี๋ยวคลิปหน้าผมก็จะมาสอนทำอะไรกันก็ ฝากกดติดตามกันด้วยนะทุกคนนะ นี่ นี่จะถอดชุดสีไว้นะ ถอดไว้ ไอ้ตัวนู้นก็ เป็นรถอีกคันนะครับที่ก็จะปั้นเหมือนกัน สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณเท่านี้ครับ